คุณกุหลาบ
ไม่ใส่หมดแล้ว
ทำได้
เทพคุณทศสวัสดีค่ะแม่ดาให้หัวใจ
เหมือน
เอาชูรส
บวก
ผัดผัก
เป็นเจ
มานะ
ทั่วไป
เลยพี่แอน
คะสวัสดีค่ะคุณกุหลาบ
ไม่บางเออบางทีเขาไม่กินไง
พักเที่ยงละสิกินข้าวเที่ยงกับอะไร
โอ้
เจเขาไม่กิน
เนาะนะคะ
อืม
นิสกุล
มันก็จะมีผง
สวัสดีค่ะคลิปนี้มาอยู่กับแม่
คุณสมศรี
ผงชูรสแบบ
บุญทินกกอก
สวัสดีค่ะ
เจนะ
นะคะ
อ๋อ
คุณประสิทธิ์
อืม
นี่ค่ะมาดูนะคะแอแอนนะคะกำลังผสมปูนนะคะ
ให้ น้ำมานะคะ นิสกุลสวัสดีค่ะคุณกุหลาบสวัสดีเช่นกันนะคะคุณกุหลาบ
ผงซุป ซุปเห็ดหอม สกัดจากเห็ดหอม
นี่นะคะลุงก็กำลังทำ
คุณนิสกุลกราบขอบพระคุณในทุกๆกำลังใจของ
ผงชูรสที่เรากินส้มตำจากมันสำปะหลัง
F
อืม
ของพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
ลุงไม่ได้ทำแต่เนื้อสัตว์
ที่มอบให้แม่ดาแฟมิลี่นะคะ
บางคนก็ไม่กินนะ
อ๋อ
รบกวนพี่น้อง
อาจารย์เขา
เอฟซีช่วยกดไลค์กดแชร์
ไม่กินแล้วพวกเราก็ไม่กิน
กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน
แต่เวลาตำส้มตำก็ หยอดไปนิดนึง
ให้ช่องแม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะ
แอบหยอดไปนิดนึง แต่ถ้าไปร้านข้างนอก จะได้อยู่ได้ได้ มันมันไม่ติด
มันทำไปได้เงินไหลบ้างถ่ายคลิปเลย
ของเขาไม่เจออะไร
ต้องใส่พี่
ดีพี่แมวสวัสดีค่ะขออนุญาตค่ะ
ของนี่น้ำปูนจะพอดี
ไปฟังเรื่องสวัสดีค่ะ
เวลาคุณปูนมันน้ำเก้าจะได้
ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะตอนนี้ลุงกำลังทำ
แอนไทยสวัสดีค่ะ
ไม่ต่ำ
นี่นะคะ มาดูข้างในบ้านลุงนะคะตอนนี้
อ๋อเอ็นลืมตัวนึกว่าเป็นผู้ชายอ๋อ
ดูแอดชัยนะคะแอดชัยแล้วก็แอนแฟมิลี่นะคะ
ทำงานกันจุดนี้นะคะ โอน
ก็แล้วแต่จะ ก็แล้วแต่เจ้าของช่องจ้าแต่ตั้งให้ เป็นก็เต็มใจครับ คุณวันลบคุณประสิทธิ์นะคะคุณประสิทธิ์ก็ให้อะไรนะมา
โทษแล้วพ่อ
ให้องุ่นแตงโมน้ำเหมือนเดิมนะคะ
เสีย เขาไม่ได้เสียดายความร้อน
ลำพองใจโยสวัสดี
ขอบคุณนะคะดู
เสียดายสร้าง
ค่ะคุณ
ลุง
ของ
กุหลาบค่ะ
ทำงานอยู่นะคะตอนนี้
คุณกุหลาบสวัสดีค่ะ
เสียดายสร้างแต่กับเหงือ
คุณนิสกุลให้จะบวกบวกมานะคะ
ลงมาด่วน
ไปไหนหมดทางนี้
คุณภาษาอังกฤษ
วันนี้
ยังไม่ตื่นครับ
ให้สติกเกอร์มานะคะนิสกุลแม่แม่ดาแม่ดา
สวัสดีเอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
พี่เอ็นสวัสดีค่ะสายลุยมาแล้ว
ใส่ประแจให้คุณวันลบ
ยังไม่ตื่น
นะคะ
ค่ะ
เมื่อคืนวันนี้
วันนี้
เช้าไม่เห็นเลยแปลงผัก
กำลังให้กำลัง
ค่ะเดี๋ยวแม่ดาใส่เป็นไหมเนาะ
มากับทุกช่องมาแปลงผัก
คุณกุหลาบเทพขุนทศสวัสดีค่ะคุณลำคองให้จะบวก
หลังจากนั้น
ก็เข้าที่นอนครับ
บวกมานะคะนิสกุลยินดีค่ะคุณกุหลาบ
ขอบคุณหลายๆ
ไม่ตื่น
คุณเราคำสวัสดีนะคะ
คุณประสิทธิ์อยากเห็นหน้าน้อง
พระเอกพ่อแม่พี่ชาย
ดาคนสวยจังเลยครับโอ้ยคนไม่สวยนะคะ
อากาตื่น
อย่าตกใจนะคะถ้าเจอแล้วอย่าตกใจเด้อ
คอมเมนต์คอมเมนต์นี้ไม่กล้าถาม
สวัสดีนะคะสวัสดีเอฟซีทุกๆท่านนะคะ
ถามลุงกับช่างถึง
ฝนจะตกให้เรียนสามวัน มันเป็นตกมาโหลดค่ะพี่น้อง
มิสกุล
สวัสดีค่ะ
ฝากพี่น้องเอฟซีดูคลิปย้อนหลัง
แต่ว่าผู้พันภูฝาก
ฮะ
ให้ช่องแม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะ
อะไรพี่
กราบขอบพระคุณ
เดี๋ยวเรื่องคดีนะ
ใน
เนาะ
น้ำใจของทุก
คดีบอก คดีไหนล่ะ
ท่านที่มอบให้แม่ดาแฟมิลี่
น้องมัน น้อง
แม่ดาจะได้มี
คดีน้อง
แก้วแก้วนะคะแก้วแก้วนะคะ
รายได้จากช่องนะคะ
คดีอยู่ชั้นศาลแล้วเด้อไม่ต้องกลับนะคะ
วันนี้ ปูกระเบื้อง บ้านลุง
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ
คุณปรารถนา
สาม
เอฟ
สวัสดี
อยู่
ซีทุกๆ
นะคะ
น้อง
ท่านนะคะที่มาให้กำลัง
สวัสดีนะคะ
อยู่ชั้นสามแล้วค่ะ
ใจนะคะเนาะ
จ้านะคะ
กำลังใจให้ทุกคน
คดีอยู่ชั้นศาลแล้วนะคะ เอฟ ซี ทุกคน
นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่นะคะ
คอยติดตามข่าวนะครับ
เนาะ
ดูค่ะกัน
ไปบอกเจ้าแล้วสวัสดีค่ะสายไง
ฮะ พี่แอน
นะ
บอกเขาคอยติดตามข่าวแล้วกัน
สวัสดีค่ะพี่ พี่นาทีสวัสดีนะคะ
ลุงบอกว่าคอยติดตาม
ข่าวทางไหน
อ๋อ
ข่าวได้ที่ชั้นสามได้เลยนะคะ
คุณแมวใจดีสวัสดีนะคะ
ไม่ผ่านช่องทาง ยูทูบ แล้วไง
ผ่านช่องทางยูทูบอาจารย์วีระสวัสดีคุณแอนบอกลุงพล
มากดให้แล้วนะคะขายด้วยนะคะ บ้าน
ขอบคุณนะคะ
ด้วย
ขอบคุณนะคะ
คอย
อาจารย์
ที่นะคะ
ติดตามข่าว
วีระค่ะลุง
เข้ามาอยู่ข้างในนะคะ
ต่อไปนะคะเนาะ
สวัสดีครับอาจารย์
อ้าวคุณนกหัวใจบวกๆมานะคะสวัสดีค่ะคุณนก
คุณปันปันสวัสดีนะคะ
ขอบคุณนะคะ คุณนกที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ
เจ้าคงตื่นสายเมื่อคืนนะเหรอแม่
สวัสดีค่ะแม่บุญถิน
ไม่สายเท่าไหร่นะคะก็ประมาณสักเจ็ดโมงนะคะ
สวัสดีค่ะ นี่นะคะช่าง
เออรับน้ำมาดู
เจ็ดโมงเนาะ
พงก็กำลัง
ตากระตุกข้างซ้ายตลอด
ปูกระเบื้องข้างนี้นะคะ
ติดไปเผารับ
เวลาเลยวันนี้นะคะ ขวาร้ายซ้ายดีนะคะ มีเรื่องดีๆเข้ามานะคะคุณคุณตรีเนาะกดให้แล้วนะคะ
นี่นะคะ
ขอบคุณค่ะคุณจันเพนนะคะ
ปูกระเบื้องนะคะตอนนี้
ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
กันจันโมนะคะคุณจันโมขอบคุณหัวใจบวกๆนะคะคุณสีขอบคุณนะคะ
เป๊ะเป๊ะ แจ๋ว
โอ้
แอดมินสวัสดี
ลุงก็
แจ๋ว
ครับ และสวัสดีทุกท่านครับนะคะจากคุณครู
นะคะแอดแอนนะคะโอ้แอดแอนก็ขยันมากเลยนะคะ
เนาะครู ผู้เย็นนะคะ
อืมค่ะลุงก็กำลังทำ
คุณธิดารัตน์นะคะสวัสดีจ้าแม่มาต้อยเดี๋ยวนี้แม่มาต้อยสวยขึ้นเป็นคนละคนกับเมื่อก่อนนะโอ้
ปูนซ้ำนี่พอดีเนาะเวลาเขาปรับหนามันง่าย
แมน
คนเดียวกันค่ะ
แต่ถ้าแบบว่ามันเป็นขุยข้าวโพด
คนเดียวกันนะคะ
คุย
ขอบคุณ
ปรับ
คุย
นะคะขอบคุณ
ยาก
เนี่ย
นะคะมาดูลุงนะกำลังทำ
คุณวันชัยสวัสดีนะคะ
พอดี
นี่ช่างพงก็กำลังปูกระเบื้องนะคะ
การหกสิบพอดีความเหนื่อย
สวัสดีทุกคนค่ะนะคะ
ลุงก่อนนะ
อ๋อเชิญค่ะ คุณอะไรเนี่ย G O O M เนี่ย เชิญตามสบายนะคะ
พีพี ยู เอ็มพี สวัสดี
คุณอยากไปไหนก็ไปเลยนะคะ
ชีวิตที่เรา
คุณอยากไปวันไหนก็ไปเลยนะคะ แล้วแต่ใจคุณนะคะ ตามใจชอบเนาะนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเพิ่มยอดวิวให้นะคะ
นี่นะคะ
คุณป้าดีสวัสดีนะคะคุณธนากรสวัสดีนะคะขอบคุณหัวใจบวกๆนะคะ
ใครค่ะไปทำงานบ้านให้ นางเนบ่มีเงินจ้างสับว่ะ
คุณวันชัยสวัสดีค่ะนะคะคุณวันนี้ไม่เหมือนเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวสิมาอยู่อารมณ์โมโหข่อยบ่ได้ดอกเนาะค่ะเนาะข่อยมีสติพอนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณหลายๆ
พี่ยาสวัสดีค่ะ
อ๋อบอกเจ้าของติคะ กะเข้าตัวค่ะคุณจ้าว่าเจ้าของกินหญ้ากะเข้าตัว
นี่นะคะ
ปึ้งแห้งแต่เจ้า
อุ้ย
วาง
ตบเลย
จริงๆพี่มันต่ำ
ตบตบ
ว่างหงมันต่ำ
ปล่อยตกใจด้วยว่า
จะไม่ได้เขียนออก
ก็ปูนใช่
อืม
ถ้ารู้ว่าตัวเองโง่ก็กลับมากินข้าวได้แล้วนะคะ
เขียนปรับเป็นบ่
คุณจี
เดี๋ยวเนี่ย
เจ โอ เอ็นนะคะ คุณวันชัยขอบคุณนะคะ
อ๋อขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ณัฐวุฒินะคะที่ชมนะคะช่างโง่
ใจเย็นๆนะคะคุณสุรินทร์ใจเย็นๆนะคะ
ขอบคุณด้วยค่ะขอบคุณ
ต้องไปตกคนไหนไม่รู้หรอกค่ะ อย่าด้อยค่าคนอื่นด่าเขาตัวโชว์หนังหน้าด้วยค่ะอย่าทำตัวเป็นเองคุณบอสเนาะค่ะเนาะคุณหมอพลอยเนาะแม่นค่ะเพิ่นเก่งซื่อๆล่ะ โชว์หนังหนาให้เบิ่งน้ำแหน่ถ้าเก่งอีหลีก็ได้
พี่วิชิตนะคะ
ปานว่าบ่มีเวียกเนาะเจ้าเนาะ
คือไอ้คือว่าขีดขีดขีดไม่คือ
คุณนงนุชสวัสดีนะคะ ไปเที่ยวญี่ปุ่นก่อนเด้อ
ตั้งแต่ จะกิน นี่นะคะ สวยวันสวยคืนเลยนะคะแอน
เออเราก็มีหมวกก็ลืม
อืม
แอนก็ขยันนะคะ แอนก็ทำงานแข็ง
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะตอนนี้ลุงกำลังทำงานนะคะมีเอสชัย
ร้อนครับ
แอนแล้วก็มีช่างพงแล้วก็มี
แม่ดานี่ก็อยากจะช่วยเหมือนกันนะคะ แต่เนื่องจากว่า
ตำเดี๋ยว
ร่างกายไม่ค่อยจะแข็งแรงนะคะ ก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้เนาะ อย่างน้อยๆก็มาให้กำลังใจนะคะเนาะ
รักที่ขอบคุณ
ตามแนวเสื้อนี่นะ เอาปูนตักปูนนี่พี่ ปูนมา
เจ้าเคยอีกเนาะ
คุณมี
มันตำบ่เนาะ ตัวว่าบ่
ปูน
เจ้าว่าตำบ่เนาะ
ผมพูดว่าเด็กเออพูดอะไร
ตำ
ผมบนไหล
มีแน่มันลุกเครื่องบ่ไหว
เออ มันเท่ดิ
กินข้าวแทนย่าสมอง
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ